เบอร์หนึ่ง ใจไม่ถึงพึ่งยาก เงินไม่มากแต่อยากเป็น
ไปเฮ็ด TikTok ได้เด้อวันนี้
วันนี้มาทวงสัญญา หลังคาไหนไม่กาจะมาทวงคืน
เอาว่า
400 คะแนนได้100เดียว ติดลบ300
จากหัวไม่ผมบอกเมีย ที่เพจ TikTok นี่เนี่ย
ว่ายังไง พี่น้องอยู่บ้านไหม
โอ้แตกเลยบอก
บ้าน โอ้บ้านหลังนี้600 3เสียง บ้านยายนี่100ซื้อหมากซื้อหมูหรือยัง ขอบคุณทุกคะแนนเสียง กระดานไม่มีที่กาเพราะว่าเขากาหมด เขากาหมดแล้ว เราไม่มีที่กา
ยอดเป็นสี่บ่ตก
ใจไม่ถึงพึ่งยาก เงินไม่มากแต่อยากเป็น สโลแกน สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ ไม่ปองดองกับใคร เชื่อทุกคนที่เห็นต่าง
อีก4 ปีอีก4 ปี
อีก4 ปีเจอกันใหม่ ถ้าไม่ตาย